ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปชมวิธีพับนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ โดยใช้ริบบิ้นสีขาวนะคะจำนวนสี่เส้น มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร จากนั้นเราก็พับครึ่งค่ะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็ใช้ริบบิ้นสีนะคะ ไว้สำหรับทำกลีบดอกค่ะ จากนั้นเราก็จะแยกริบบิ้นออกจากกันนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาก่อนนะคะ โดยเราจะเอาเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็เอาเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ ประกบกับเส้นที่สองค่ะ โอเคค่ะ เอาเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สองนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ริบบิ้นเส้นที่สี่ค่ะ ที่พับตรงกลางสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงเข้าหากันนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำฐานแปดนะคะ เราจะหยิบเส้นด้านบนค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆค่ะ จนครบสี่เส้นนะคะ เมื่อครบเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ แล้วเราค่อยดึงเข้าหากัน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะเริ่มทำลูกส้มเลยนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนค่ะ จากนั้นเราจะตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สอง แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่ประกบกับเส้นที่สามค่ะ แล้วเราก็หยิบเส้นแรกที่อยู่ด้านบนวางลงไปด้านล่าง แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะทำลักษณะแบบนี้ค่ะสี่ครั้ง ค่ะ เมื่อครบสี่ครั้งแล้วนะคะ เราสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้น เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ด้านบนค่ะวางลงไปด้านล่าง แล้วก็เส้นที่สองตามไปด้วยแต่ว่าสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ สอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ แต่ไปโผล่ในช่องที่สองนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในช่องแรกเหมือนกันค่ะ แต่ไปโผล่ในช่องที่สามนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงเข้าหากันนะคะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเก็บริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งโดยเราจะวางทับนะคะ ระยะห่างนะคะ ประมาณสามเส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะวางนะคะ วางทับไปเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเส้นนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ เหลือสามเส้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ สอดเก็บเข้าไปในช่องแรกเลยนะคะ ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราก็สอดเข้าไปในช่องแรกเหมือนกันค่ะ แต่ไปโผล่ในช่องที่สองนะคะ เส้นที่สามค่ะ เราก็สอดเข้าไปในช่องแรกค่ะ แล้วเราก็โผล่ในช่องที่สามนะคะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วเราก็จะสอดเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลักษณะของการสอดเก็บนะคะ เราก็จะสอดเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านค่ะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ ที่เป็นสีค่ะ เราจะใช้ทำกลีบนะคะ โดยเราจะสอด ใต้เส้นนะคะ ฐานลูกส้มค่ะ ใต้เส้นสีขาว และให้มีความยาวดึงให้มีความยาวเท่ากับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่นะคะ แล้วเราก็ตัดปลายค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ จนครบแปดเส้นเลยนะคะ โดยเราจะสอดริบบิ้นที่เป็นสีค่ะ ใต้ฐานลูกส้มนะคะ หรือใต้เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็ดึงความยาวเท่ากับเส้นสีขาวนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ ถ้ามันหลุดแล้วสอด ใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเราสอดริบบิ้นสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบนะคะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งพับตั้งฉากเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็พับม้วนออกมาด้านนอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็สอดกลีบในช่องถัดไป แล้วเราค่อยๆดึง นะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช้มือเรากดให้ริบบิ้นเกิดความแน่นนะคะ เราก็จะไล่วนทำไปทางด้านขวามือนะคะ โดยเราจะหยิบริบบิ้นพับเข้าไปด้านใน นะคะ แล้วก็พับนะคะ เข้าหาด้านในอีกครั้งหนึ่งหรือม้วนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้น นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดกลีบในช่องถัดไป นะคะ ดูอีกรอบก็ได้ค่ะ เราจะพับริบบิ้นเข้าหาด้านในตั้งฉากนะคะ แล้วก็จะพับไปด้านหลังหรือจะม้วนไปด้านหลัง ค่ะ แล้วก็สอดกลีบในช่องถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราทำกลีบด้านในจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องกลับด้านนะคะ กลับด้านแล้วก็สอดกลีบริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดความแน่นค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านนะคะ เราก็จะสอดกลีบ ริบบิ้นนะคะ โดยเราจะเว้นระยะห่างนะคะ ประมาณสามเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็หยิบเส้นแรกขึ้นมานะคะ แล้วเราค่อยๆสอดให้โผล่นะคะ เว้นระยะห่างที่สามเส้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นครบแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะทำกลีบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะลักษณะของกลีบนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็ข้ามไปหนึ่ง หนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราก็จะม้วนนะคะ ริบบิ้นออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสอดเก็บนะคะ ในเกสรช่องถัดไปประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะไล่วนทำไปทางด้านขวามือนะคะ โดยม้วนริบบิ้นออกมาด้านนอก แล้วก็ข้ามไปหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราก็ม้วนออกมาด้านนอกประมาณนี้ค่ะ เราก็จะสอดเก็บ ในด้านเกสรด้านในค่ะ โอเคค่ะ เส้นที่สามค่ะ ผลักริบบิ้นหรือว่าม้วนออกมาด้านนอกนะคะ แล้วเราก็ม้วนริบบิ้นเข้าหา ด้านในนะคะ แล้วก็สอดเก็บ ในช่องถัดไป นะคะ เราก็จะไล่วนทำแบบนี้ค่ะ จนครบแปดเส้นเลยนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดกลีบนะคะจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เราจะผลักเข้าไปด้านในนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะม้วนเป็นทรงกลวย แล้วเราก็สอดเก็บในช่องถัดไปนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงค่ะ โอเค ก็ได้ประมาณลักษณะเนี้ยค่ะ จากนั้นเราจะไล่วนทำไปทางด้านซ้ายมือนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นนะคะ ก่อนที่เราจะสอดกลีบรอบข้างค่ะ นะคะ เราหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ เราพยายามดึงนะคะ ให้กลีบเข้าหากันก่อนแล้วเราค่อยสอดกลีบด้านนอกนะคะ ค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบรอบข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราจะม้วนริบบิ้นไปด้านหน้านะคะ แล้วก็สอดเก็บในช่องถัดไป ก็จะได้ลักษณะตามภาพแบบนี้ค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างครั้งที่สองค่ะ ลักษณะการทำกลีบรอบข้างครั้งที่สองนะคะ เราก็จะผลักริบบิ้นนะคะ แล้วเราก็ม้วนริบบิ้นเป็นทรงกลวย แล้วก็สอดเก็บนะคะ ด้านบนนะคะของ อ่าช่องถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหานะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะไล่วนทำไปทางด้านซ้ายมือนะคะผลักริบบิ้นออกมาแล้วก็สอด เก็บในช่องถัดไปค่ะทำริบบิ้นเป็นรูปทรงกลวยนะคะ ก่อนสอดเก็บ โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบรอบข้างครั้งที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นในส่วนริบบิ้นที่เหลือค่ะเราก็จะสอดกลีบโดยเราจะพับริบบิ้นเข้าหาด้านในของเส้นนั้นนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นให้พอดีค่ะ แล้วเราก็สอดกลีบ แล้วเราก็จะทำลักษณะแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนครบแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะการพับเหรียญโปรยทานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เมื่อเพื่อนเข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ